สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วาดก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลค่ะเพื่อนๆแล้วก็พากันมาคุยเขี่ยอะไรกันเนี่ย
ไหนของเล่น ระวัง น้ำซัด หมดมือ
ก็ มาดูหอยเสียบค่ะเพื่อนๆ ก็ เอาไม้เขี่ยๆดูก็นึกว่าจะไม่มีค่ะเพื่อนๆแต่ก็มีค่ะที่พัทยาค่ะเพื่อนๆก็ ตัวก็พอสมควรค่ะเพื่อนๆตัวก็ ปานกลางค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะปานกลางค่ะ ก็มีค่ะมีปะปายค่ะเพื่อนๆเต็มพื้นทรายค่ะ หอยเสียบก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอยู่ตามพื้นทรายแห้งๆนี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เวลาน้ำลดลงไปแล้วก็ จะมีหอยเสียบอยู่ตรงพื้นทรายค่ะก็จะชอบอยู่ตามพื้นทรายค่ะเพื่อนๆนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กๆค่ะเพื่อนๆไปที่แม่น้ำชีแล้วก็ไปคุยตามพื้นทรายอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ
ไปไหน
เพื่อที่จะหาตัวเขียดตัวเล็กๆล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่นี่ทะเลค่ะเราก็มาคุยเขี่ยหาหอยค่ะเพื่อนๆหอยเสียบตัวเล็กๆเพื่อที่จะเอาไปทำเป็น หอยดองค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดองเสร็จแล้วก็ไปยำอร่อยมากค่ะเพื่อนๆตัวเล็กแต่เนื้อข้างในอ้วนค่ะเพื่อนๆ ก็ไปดองน้ำปลาค่ะเพื่อนๆดองน้ำปลา เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาใส่กันค่ะเพื่อนๆรอให้น้ำเย็นก่อนแล้วเราก็เท ลงไปในหอยที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะดองค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องเอาไปตากแดดไว้ก่อนแดดหนึ่งค่ะสำหรับ หอยเสียบค่ะให้เขาคายน้ำทะเลออกมาแล้วก็คาย สิ่งปฏิกูลต่างๆที่เขากินเข้าไปค่ะ ก็จะคายออกมาแล้วก็เราก็เอามาดองค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปดองค่ะใส่กระปุกแล้วก็ เทน้ำปลา ที่เราเตรียมไว้ค่ะเพื่อนๆน้ำปลา กับน้ำตาลที่เราละลายเคี่ยวผสมกันค่ะให้เย็นสนิทแล้วก็เท ลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นหอยดองที่แสนอร่อยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ หาง่ายค่ะเพื่อนๆสำหรับหอยเสียบค่ะ อยู่ตามพื้นทรายค่ะนี่ค่ะหลากสีเลยค่ะ เหมือนก้อนกรวดค่ะเพื่อนๆ บางคนไม่รู้ก็คิดว่าเป็นก้อนหินก้อนกรวดค่ะแต่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ เขาคือหอยเสียบค่ะ เนี่ยค่ะคนที่เคยกินเท่านั้นถึงจะรู้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะฝังตัวอยู่ในทรายค่ะแต่เขาไม่ตายนะคะเพื่อนๆพื้นแห้งก็ไม่ตายค่ะจะอาศัยอยู่ตามทรายค่ะ นะคะอยู่ตามทรายค่ะเพื่อนๆ เป็นหอยที่มีความสวยงามค่ะเปลือกสวยมากค่ะ หลากหลายสีค่ะเพื่อนๆแต่ก็สามารถกินได้หมดค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาแล้วก็ มาขุด หอยเสียบให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็เป็น สิ่งอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆสำหรับหอยที่สามารถอยู่ บนพื้นดินได้โดยไม่ตายค่ะเพื่อนๆโดยไม่ตาย ก็อยู่ได้ค่ะ ได้เยอะพอสมควรค่ะได้เยอะพอสมควร ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ